สวัสดีนะคะนักเรียนนะคะเรามาพบกันอีกแล้วครูชื่อครูภัทธิรารักษาประโคนนะคะวันนี้ เราจะพบกันอีกครั้งนะคะในหน่วยที่4นะคะในรายวิชาการเป็นผู้ประกอบการนะคะในหน่วยนี้อาจจะยากไปสักนิดนึงนะคะแต่ครูก็จะไปแบบช้าๆนะคะ หน่วยนี้นะคะ <coughs> จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายที่เกี่ยวกับการเป็นผู้ประกอบการนะคะเราจะเป็น ผู้ประกอบการเราจะลงทุนทำธุรกิจนะคะเราก็จะมีการเรียนรู้เรื่องกฎหมายเบื้องต้นเกี่ยวกับธุรกิจว่ามีอะไรบ้างนะคะ <coughs> กฎหมายนะคะก่อนที่เราจะมารู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายธุรกิจเรามาฟังสาระสำคัญประจำบทนี้ก่อนนะคะในการประกอบธุรกิจนั้นนะคะจะมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องและบังคับใช้ผู้ประกอบการจะต้องมีความรู้ทางกฎหมายที่เกี่ยวกับธุรกิจของตนและหลักกฎหมายที่สำคัญนั้นนะคะเพื่อ เป็นการป้องกันนะคะ ข้อผิดพลาดในการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆเพราะผู้ที่ประกอบธุรกิจนั้นหากไม่รู้กฎหมายเป็นพื้นฐานย่อมมีโอกาสเสียเปรียบ คนที่ คิดไม่ชอบได้นะคะนอกจากกฎหมายที่เกี่ยวกับนิติกรรมแล้ว ธุรกิจนะคะยังต้องเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและกฎหมายที่เกี่ยวข้องอื่นๆอีกมากมายนะคะ ในการดำเนินธุรกิจทางธุรกิจแต่ละครั้ง ผู้ประกอบการจะต้องมีการตัดสินใจในการดำเนินการเป็นสำคัญ การตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจจะมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งสิ้นนะคะผู้ประกอบการนะคะผู้ประกอบการธุรกิจแล้วก็ที่มีจรรยาบรรณจะต้องเป็นผู้ที่อย่างน้อยนะคะจะต้องมีการคำนึงถึง 1. ความยุติธรรม นะคะ 2. พิจารณาว่าการกระทำเป็นอันตรายหรือทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นหรือไม่ 3. การกระทำของเราย่อมมาตรฐาน ไม่ยุติธรรมและสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นหรือไม่นะคะ สาระในการเรียนรู้ในหน่วยนี้ก็คือนักเรียนเองนะคะจะต้องรู้ความหมายหรือว่าอธิบายความสำคัญของกฎหมายและจรรยาบรรณอย่างที่2นะคะนักเรียนจะต้องอธิบายวัตถุประสงค์ของกฎหมายได้นะคะทีนี้เราก็มาดูนะคะ กฎหมายคืออะไรนะคะการดำเนินธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะหรือหลายอย่างโดยบุคคลคนเดียวหรือ บุคคลหลายคนที่มีเป้าหมายแสวงหากำไรนะคะกฎหมายภาษาอังกฤษก็คือคำว่า law นะคะนักเรียนรู้ไหมบิดาแห่งกฎหมายไทยคือใคร รู้ไหมคะ เดี๋ยวครูจะให้ไปกันบ้านสำหรับวันนี้นะ บิดาแห่งกฎหมายไทยคือใครคะ ทราบไหมนะคะ นะคะ กฎหมายคืออะไร กฎหมายก็จะเป็นคำสั่งนะคะ หรือข้อห้าม กฎหมายนะคะออกโดยผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐนะคะ กฎหมายเป็นข้อบังคับโดยใช้ทั่วไปสำหรับคนในรัฐนะคะ บุคคลใดไม่ปฏิบัติตามต้องได้รับโทษไหม จะต้องได้รับโทษนะคะ ใครที่ทำผิดกฎหมายจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้นะคะ ความสำคัญนะคะของกฎหมาย ความสำคัญของกฎหมายและจรรยาบรรณนั้นสำคัญอย่างไรนะคะ มนุษย์นั้นนะคะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ได้สร้างและมีกฎเกณฑ์ข้อบังคับมาช้านานแล้ว ได้มีวิวัฒนาการมาเป็นลำดับ และเมื่อมนุษย์มีความเจริญขึ้น ได้พัฒนากฎเกณฑ์ข้อบังคับนั้นๆ จนปัจจุบันเรียกว่ากฎหมาย เพื่อนำมาใช้บังคับกับความสัมพันธ์ของรัฐกับคนในรัฐ และความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในรัฐ หรืออยู่อาศัยในรัฐนั้นๆ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของการอยู่ร่วมกัน มนุษย์นะคะ เมื่ออยู่รวมกันแล้วอาจมีการทำไมคะ แย่งชิงประโยชน์นะคะ และก็การทะเลาะวิวาทเราจะเห็นได้นะคะ ตามข่าวต่างๆ ทุกๆวันนะคะ ทุกวันนี้นะคะ จะต้องมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าเกิดไม่มีกฎหมายแล้วเป็นยังไงคะ วุ่นวายไหมบ้านเมืองจะวุ่นวายนะคะ อีกอย่างนะคะ กฎหมายนั้นก็เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของการอยู่ร่วมกัน มนุษย์เมื่ออยู่รวมกันอาจมีการแย่งชิงประโยชน์ มีการทะเลาะวิวาท ละเมิดกฎนะคะ <coughs> ข้อบังคับระหว่างกัน ขัดแย้งในผลประโยชน์มากมาย มนุษย์จึงจำเป็นจะต้องทำไมคะ จะต้องสร้างและพัฒนาระบบกฎหมายขึ้นมา ใช้บังคับระหว่างกัน ในอดีตนั้นนะคะ จะมีหัวหน้าชนเผ่าที่มีอำนาจเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์นะคะ ในยุคปัจจุบันนั้นก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ในยุคปัจจุบันนั้นก็จะมีรัฐาธิปัตย์นะคะ เป็นผู้มีอำนาจ และเป็นผู้กำหนดกฎหมาย ระบบทางกฎหมายที่ดีนะคะ จะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง นักเรียนพอทราบไหม นักเรียนเคยเรียนกฎหมายเบื้องต้นมาแล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้นะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับกฎหมายทั่วไปแล้วก็กฎหมายธุรกิจ นักเรียนว่ากฎหมายที่ดีประกอบด้วยอะไรบ้าง รู้ไหมคะ กฎหมายที่ดีนะคะ จะต้องประกอบด้วย 1 หลักเกณฑ์นะคะ 2 มาตรฐานในทางอะไร ในทางปฏิบัตินะคะ สำหรับในทางการประกอบธุรกิจนั้นนะคะ ก็จะมีกฎหมายเข้ามาใช้บังคับ เช่นเดียวกับผู้ประกอบการต่างๆนะคะ ย่อมจะต้องเข้าใจ เกี่ยวพันกับตัวบทกฎหมาย ทั้งในการดำเนินธุรกิจ การบริหารธุรกิจ ซึ่งผู้ประกอบการจะต้องตัดสินใจในการดำเนินกิจการเป็นสำคัญ การตัดสินใจดำเนินธุรกิจจะมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาซื้อขาย หรือว่าสัญญาเช่าทรัพย์ สัญญาเช่าซื้อนะคะ ดังนั้นผู้ที่มีอาชีพในการประกอบธุรกิจนั้น ควรจะมีความรู้ทางกฎหมายที่เกี่ยวกับธุรกิจของตน และหลักกฎหมายที่สำคัญเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในการทำนิติกรรมแล้วก็สัญญาต่างๆนะคะ ส่วนจรรยาบรรณคืออะไร จรรยาบรรณนั้นนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่กว้างจะกว้างกว่ากฎหมายนะคะ ผู้ประกอบธุรกิจบางรายอาจจะทำกิจกรรมทางธุรกิจบางอย่างที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่ไม่ถูกหลักหรือมาตรฐานในทางปฏิบัติ ซึ่งเขาจะเรียกว่าจรรยาบรรณสำหรับกฎเกณฑ์ทางจรรยาบรรณนั้นนะคะ ได้ถูกกำหนดขึ้นโดยกลุ่มชน ซึ่งก็คือมาตรฐานของพฤติกรรมที่กลุ่มต่างๆ เช่นนะคะ กลุ่มร่วมอาชีพตกลงจะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่ในกลุ่มนั้นได้ร่วมหรือว่าตกลงกันไว้นะคะ จรรยาบรรณที่กลุ่มได้สร้างขึ้นนี้นะคะ ในบางครั้งก็อาจจะกลายมาเป็นพวกกฎหมายนะคะ เมื่อกลายมาเป็นกฎหมายแล้วก็จะนำมาบังคับใช้ หากสิ่งนั้นนะคะเกิด ไปมีความสำคัญต่อส่วนรวมมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูวัตถุประสงค์ทางกฎหมายนะคะ วัตถุประสงค์ของกฎหมายมีอะไรบ้างนะ มนุษย์นะคะเป็นสัตว์สังคมชอบและจำเป็นที่จะต้องทำไมกันคะ จะต้องอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นเหล่านะคะ การอยู่ร่วมกันของมนุษย์อาจเกิดการทำไมกัน อาจเกิดการแย่งชิงหรือว่าทำร้ายกัน ก่อความไม่สงบ เช่น ขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ มนุษย์นะคะจึงสร้างเครื่องมือต่างๆขึ้นมา เพื่อรักษาความสงบในการที่ว่าจะต้องอยู่ร่วมกัน อย่างเช่น จารีตประเพณีเพื่อให้มีอะไร เพื่อให้มีขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็มีแนวประพฤติปฏิบัติที่ดีนะคะ ต่อสังคมแล้วก็ต่อกันนะคะ ทางศาสนาเพื่อให้เกิดอะไรคะ ทางศาสนาเพื่อให้เกิดศีลธรรมควบคุมจิตใจให้สงบนะ ประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีในบรรดาสิ่งดังกล่าวนี้นะคะ จะมีผลหรือและไม่ให้ผลบ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูนะ กฎหมายมีกี่อย่างกฎหมายรู้ไหมประเภทของกฎหมาย นักเรียนพอรู้ไหม พอทราบไหมคะ กฎหมายมีกี่อย่าง กฎหมายนะคะเนี่ยนักเรียนดูเลย กฎหมายประเภทของกฎหมาย มีกฎหมาย มหาชน แล้วก็กฎหมายเอกชนนะคะ กฎหมายมหาชนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรัฐกับเอกชน แล้วก็กฎหมายเอกชนนี้ก็จะเป็นเอกชนกับเอกชนนะคะ กฎหมายนั้นนะคะกฎหมายนั้นเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ประกอบการธุรกิจหากไม่รู้กฎหมายเป็นพื้นฐานย่อมมีโอกาสเสียเปรียบผู้ที่คิดมิชอบนะคะกฎหมายจะเป็นคำสั่งของผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในรัฐใช้บังคับกับคนทั่วไปนะคะที่อยู่ในรัฐหากปฏิบัติตามนะคะจะต้องได้มีรับโทษกฎหมายก็จะประกอบด้วยหลายๆลักษณะนะคะหนึ่งเลยนะคะคือเป็นคำสั่งหรือข้อห้ามมีลักษณะห้ามกระทำหรือสั่งให้กระทำ 2. ออกใช้นะคะกฎหมายนี้ออกใช้โดยผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐจะเป็นใครขึ้นอยู่กับระบบใครระบบการปกครองของแต่ละรัฐนะคะถ้าเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชนะคะกษัตริย์ก็จะเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐนะคะหากเป็นระบอบเผด็จการล่ะนักเรียนว่าระบอบเผด็จการนี้อำนาจสูงสุดอยู่ที่ใคร ผู้เผด็จการก็จะมีอำนาจสูงสุดในรัฐนะคะผู้เผด็จการนะคะอย่างที่3ใช้อำนาจบังคับคนทั่วไปในรัฐไม่เป็นการออกใช้บังคับกับบุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะจะต้องใช้กับทุกๆคนนะคะจำไว้เลยว่ากฎหมายนะคะ ต้องใช้กับทุกๆคนแล้วก็สามารถบังคับกับทุกคนได้นะคะข้อที่4นะคะ บุคคลใดไม่ปฏิบัติตามนะคะจะต้องได้รับโทษไหมจะต้องได้รับโทษหากขาดนะคะลักษณะบังคับข้อนี้เสร็จแล้วนะคะคำสั่งที่ ใช้บังคับนะคะก็จะไม่เป็นไปตามกฎหมายนะคะเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าประเภทของกฎหมายมีอะไรบ้างนะคะทีนี้เรามาดูนะคะกฎหมายมหาชนเป็นอย่างไร <coughs> กฎหมายมหาชนเป็นอย่างไรนะคะกฎหมายมหาชนคือนะคะคือกฎหมายที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างใครกับใครพูดไปแล้ว นะคะ กฎหมายมหาชนคือกฎหมายว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับใครกับเอกชนนะคะ <coughs> เป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อใช้บังคับพลเมืองเพื่ออยู่ร่วมกันด้วยความทำไมสงบเรียบร้อยนะคะมีศีลธรรมอันดีต่อกันนะคะอันเป็นทางทำที่ให้รัฐบาลนั้นมีความมั่นคงมีเสถียรภาพแล้วก็ยังต้องมีอำนาจและรักษาความสงบนะคะ ส่งเสริมความผาสุกให้แก่พลเมืองกฎหมายมหาชนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวนะคะ ครูคลิกอันนี้ให้ก่อน กฎหมายมหาชนก็ประกอบไปด้วย 1. กฎหมายรัฐธรรมนูญ 2. กฎหมายปกครอง 3. เดี๋ยวครูกลับสไลด์แป๊บนึงนะคะ นะคะ 1. กฎหมายรัฐธรรมนูญ 2. กฎหมายอาญา 3. กฎหมายปกครอง 4. กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและ 5. กฎหมายศาลยุติธรรมนะคะทีนี้เรามาดูกฎหมายเอกชนกฎหมายเอกชนนักเรียนว่าพอทราบไหมกฎหมายเอกชนคืออะไรกฎหมายเอกชนก็คือกฎหมายที่ว่าด้วยความสัมพันธ์นะคะระหว่างเอกชนด้วยกันเองนะคะเป็นกฎหมายที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลต่อบุคคลตั้งแต่เริ่มคุ้มครองสิทธิ์เลยนะคะและกฎหมายก็จะทำหน้าที่ของบุคคลและครอบครัวนะคะวางกฎเกณฑ์เกี่ยวกับทรัพย์สินหนี้สินต่างๆตลอดจนกระทั่งถึงวันตายเลยนะคะกฎหมายเอกชนก็ประกอบด้วยอะไรบ้าง กฎหมาย เอกชนก็ประกอบด้วยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 2 กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะคะเรียนมาดู ในการค้าหรือว่าสัญญาใดๆก็ตามนะคะก็จะต้องมีการกระทำนิติกรรมการกระทำนิติกรรมคืออะไร การกระทำนิติกรรมก็คือการกระทำที่ถูกกฎหมายด้วยความสมัครใจและให้เกิดผลผูกพัน ตามกฎหมายนะคะ ต่อมา ในการ ทำการค้าหรือว่าสัญญาใดๆก็ตามนะคะจะต้องมีการกระทำนิติกรรมนะคะ คือการกระทำที่ถูกกฎหมายด้วยความสมัครใจและให้เกิดผลผูกพัน ตามกฎหมายจะต้องมีการหนึ่งมีการแสดงเจตนา 2จะต้องทำด้วยอะไรคะทำด้วยความสมัครใจ 3นะคะเป็นการกระทำทำชอบด้วยกฎหมายนะคะและ4นะคะการกระทำที่มุ่งโดยตรงและให้เกิดผลในกฎหมายนะคะ นะคะ ต่อมานะคะเรามาดูเรื่องของกฎหมายกับธุรกิจนะคะกฎหมายกับธุรกิจคืออะไรกฎหมายกับธุรกิจก็คือการทำไมคะการดำเนินกิจกรรมทางธุรกิจทุกด้านจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการค้าไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือการทำสัญญาใดๆก็ตามอย่างเช่นนะคะการเช่าสถานที่นะคะที่จะทำการค้าหรือการซื้อรถยนต์หรือซื้อวัตถุดิบจะต้องมีการทำนิติกรรมนะคะย่อมจะมีความเกี่ยวพันสำหรับกฎหมายเป็นอย่างไรบ้างคะ พอเข้าใจบ้างไหมเกี่ยวกับกฎหมาย กฎหมายมีกฎหมายอะไรบ้างที่ครูพูดไปเมื่อกี้จำได้ไหมคะ มีกฎหมาย มหาชนและกฎหมายเอกชนยังจำได้ไหมคะนะคะ วิชาในรายวิชาการเป็นผู้ประกอบการนี้นะคะมันก็ต้องมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนที่ครูได้พูดไปแล้วนะคะในเนื้อหานี้จะเป็นค่อนข้างยากนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจอย่างไรนะคะก็ให้มาสอบถามครูได้นะคะไม่ว่าจะโทรศัพท์มาหาครูหรือว่าแอดไลน์ครูนะคะหรือว่ามาสอบถามครูโดยตรงก็ได้อย่างไรก็ตามนะคะวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนเรื่องของกฎหมายอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นความสำคัญของกฎหมายหรือความสำคัญของจรรยาบรรณรวมถึงวัตถุประสงค์ของกฎหมายที่ครูได้อธิบายให้กับนักเรียนไปแล้วนะคะแล้วเวลาตอนนี้นะคะก็เวลายังเหลืออยู่สักประมาณ20 นาทีเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำใบงานที่ครูกำหนดไว้นะคะมีใครไม่เข้าใจบ้างคะ ไม่เข้าใจก็สอบถามครูได้โดยตรงนะคะเดี๋ยวก็ให้ทำใน ใบงานตามที่ครูกำหนดไว้นะคะขอบคุณค่ะ